อันดับที่ สอง เป็นทางด้านเพชรน้ำโขงมงคลเพชรเนาะเป็นนักมวยซูเปอร์สตาร์ในตอนนี้เนาะเป็นคนลาวที่ว่ามีประสบการณ์ในเวทีดังกล่าวหลายที่สุดเนาะแซงทางด้านรุ่นอ้ายก็คือทางด้าน ลำน้ำโขงไปเป็นทีมห้อยกันนะซึ่งว่าเพชรน้ำโขงขึ้นชกในรุ่นน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัมลงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรสาวลาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักมวยจากค่ายมวยดังในลาวเฮามุงคลเพชรยิมก็คือเพิ่นชกไฟต์ทำอิดใน ONE ลุมพินีในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันยี่สิบสามชกไฟต์ทำอิดก็สามารถเอาชนะน็อกไปคว้าโบนัสครั้งทำอิดไปนะเอาชนะน็อกทางด้าน บี เอ็ม แพสเทคนักมวยจากไทย ในยกที่สามนะส่วนไฟต์ที่สองเสียไปเสียคะแนนให้กับทางด้านเฟนานโซฟากาลีนักมวยจากอิหร่านไฟต์ที่สามเอาชนะคะแนนทางด้านอิโกโอตะนักมวยจากญี่ปุ่นไปไฟต์ที่สี่เอาชนะน็อกทางด้านดุขอนซูจิบะมามีเกียวนักมวยจากไทยไปเป็นการเอาชนะน็อกไฟต์ที่สองเนาะก่อนที่ว่าไฟต์ที่ ห้า หก เจ็ดมาเสียไปเสียกับทางด้านพิชิตไซพีเคสันไซเสียให้กับปตักนินซินบีมวยไทย และก็เสียกับทางด้านแกนพิทักษ์โนบางทราย เป็นนักมวยจากไทยทั้งหมดนะทั้งสามคน ที่ว่าทาง เพชรน้ำโขงเสียคะแนนไปนะซึ่งว่าทางด้านเพชรน้ำโขงก็กลายเป็นคนที่สองของลาวที่ว่าได้รับโบนัส และก็เป็นคนที่สองที่ว่าได้ขึ้นเวทีนี้นะได้รับโบนัสไปทั้งสองครั้งเนาะไปเบิ่งอัตราการปิดเกมอัตราการเฉลี่ยกันนะเพิ่นมีการเฉลี่ยมาดังนี้นะก็คือผลชนะไปสามไฟต์นะอัตราการปิดเกมและเอาชนะน็อกอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็คือการเอาชนะน็อกไป สองไฟต์นะเอาชนะคะแนนไปหนึ่งไฟต์นะเวลาการแข่งขันโดยเฉลี่ยมันอยู่ที่ เจ็ด นาที ห้าสิบหก วินาที ก็คือการยืนตีในเวทีนะส่วนเวลาการแข่งขันทั้งหมดแม่นห้าสิบห้า นาที สามสิบสาม วินาที เป็นนักมวยที่ว่ายืนอยู่ในเวทีนี้หลายที่สุดเนาะ